นอกจากที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้ว อยู่โคราชแล้ว ที่อำเภอประโคนชัยเพิ่นก็ยิ่งใหญ่เช่นกันนะครับน้องโตครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพิ่นก็ได้จัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประโคนชัยนะครับมรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่ามหัศจรรย์เทียนพรรษาประโคนชัยนะครับเพิ่นก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวเชิญชมขบวนรถแห่เทียนนะครับพรรษาจาก 6 คุ้มวัดนะครับที่ได้แกะสลักเป็นโตละครในพุทธประวัตินะครับโดยสร้างท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนั่นเองครับ ภาพบรรยากาศนะครับนี่คือพิธีเปิดงานนะครับผมที่โดมอเนกประสงค์โรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์นะครับอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยพระครูสิริคณารักษ์เจ้าคณะอำเภอประโคนชัยจ่าพันจ่า เอกนะครับ โสพลสิทธิจันทร์นะครับปลัดอำเภอประโคนชัยพร้อมทางนายเสริมศักดิ์ท่องศรีรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นายศิวริศศรีบุญเรื่องผู้อำนวยการททท.สำนักงานบุรีรัมย์พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีตำบลประโคนชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัยผู้อำนวยการโรงเรียนตะลุ่งพิทยาสรรค์นะครับพร้อมทั้งผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรประโคนชัยทั้งหมดนี่นะครับเพิ่นกะได้แถลงข่าวนะฮะการเตรียมจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประโคนชัยนะครับประจำปี 2566 มรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่ามหัศจรรย์เทียนพรรษาประโคนชัยนะครับซึ่งเพิ่นสิจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2566 นี้ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายนะครับซึ่งงานแห่เทียนดังกล่าวนะครับเพิ่นกะจัดอันดับขึ้นนะครับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะผมนะครับผมในอันดับที่ 3 รองจากจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับ
การจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอำเภอประโคนชัยประจำปีนี้นะครับเกิดจากความร่วมมือทั้งชุมชนวัดโรงเรียนเป็นที่มาของคำว่าบวรบ้านวัดโรงเรียนได้ร่วมกันในการแกะสลักเทียนซึ่งต้นเทียนหรือการตกแต่งรถเทียนพรรษารวมขบวนแห่เทียนมีขบวนแห่เทียนพรรษาเข้าร่วมในกิจกรรมนะครับ6ขบวนด้วยกันนั่นคือมีจากวัดโคนวัดชัยวัดโพวัดแจงวัดจำปาและวัดกลางซึ่งแต่ละวัดก็จะมีโรงเรียนและชุมชนร่วมขบวนแห่เพื่อแสดงความร่วมมือและจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการโดยในวันที่2สิงหาคมนี้นะครับภาคเช้าจะมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลประโคนชัยพร้อมขบวนแห่เทียนของทั้ง6ขุมวัดการแสดงของชุมชนและนักเรียนจากทุกโรงเรียนในเขตอำเภอประโคนชัยตอนค่ำเพิ่นก็มีมินิคอนเสิร์ตลำเพลินวงศกรศิลปินนะครับหมอลำและการชมการแสดงโปงลางขุนหาญอีสานศิลป์จังหวัดศรีสะเกษในวันที่3สิงหาคมนะครับมื้อต่อมาก็จะมีภาคค่ำก็จะเบิ่งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชาวประโคนชัยการประกวดธิดาเทียนพรรษาและการประกวดขวัญใจชุมชนครับ
ครับ สำหรับงานนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์นะครับเพิ่นก็ได้กล่าวว่า งานประเพณีแห่เทียนพรรษาประโคนชัยนะครับเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่และมีความภาคภูมิใจนะครับอีกงานหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งทุกคนต่างตั้งตารอคอยนะครับเพื่อที่สินำอัตลักษณ์ของชุมชนออกมาโชว์และแสดงให้นักท่องเที่ยวได้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจในรูปแบบต้นเทียนพรรษาที่งดงามและขบวนแห่เทียนที่อลังการและสนุกสนานนะครับพร้อมทั้งได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคนในชุมชนชาวอำเภอประโคนชัยและนักท่องเที่ยวนะครับผมได้มีความสนุกสนานกันโดยคาดว่าในห้วงเวลาของการจัดงานดังกล่าวนะครับสิมีเงินสะพัดนะครับพร้อมการเกิดเงินหมุนเวียนในพื้นที่เป็นจำนวนมากจึงอยากขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับรวมถึงชาวจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับร่วมชมความยิ่งใหญ่ของขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาในเทื่อนี้นะครับชมความงดงามของวัฒนธรรมร่วมทั้งเลือกซื้อสินค้าของชุมชนนะครับอาหารพื้นถิ่นที่ได้ขึ้นชื่อนั่นเองนะครับในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประโคนชัยประจำปี 2566 ซึ่งเพิ่นสิจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 3 สิงหาคม 2566 นี้ โดยพร้อมกันนะครับสำหรับทางด้าน จราจรนะฮะสถานีตำรวจภูธรประโคนชัยเพิ่นก็ได้วางแผนการจราจรนะครับร่วมกันป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลประโคนชัยนะครับและองค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัยรวมทั้งทีมอาสาสมัครกู้ภัยในเขตพื้นที่นะครับผมเพื่ออำนวยความสะดวกและการจราจรในพื้นที่รวมไปถึงเตรียมเส้นทางพิเศษเพื่อรถพยาบาลนะครับจัดส่งผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ
สำหรับประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับของอำเภอประโคนชัยเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมีมานานกว่า 70 ปีกันแล้วนะครับช่วงแรกเพิ่งก็ใส่เป็นการแห่เทียนพรรษาโดยใส่เกวียนนะครับก่อนจะมาเป็นรูปแบบก็คือจากเกวียนก็เป็นรถกระบะ
ครับ
จากรถกระบะมาเป็นรถ6ล้อ
ครับ
หรือรถ10ล้อตอนนี้กลายมาเป็นรถหัวตัดนะครับช่วงแรกของรางวัลการประกวดเพิ่นนะครับเพิ่นก็ให้เป็นน้ำมันกาดปีบหนึ่งนะครับ สมัยแต่กี้
สมัยตะกี้
70 ปีแต่กี้เพิ่นประกวดกันก็ให้น้ำมันกาดปีบหนึ่ง
ล้ำค่าแห้งเด้ตะกี้
แต่กี้ถือว่าล้ำค่าเพราะราคามันสูง
ครับ
นะครับการแห่ขบวนของเพิ่นนี่คือเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีช่วงหลังก็มีการแข่งขันสูงแต่เพิ่นก็ยังคงรักษาประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาวอำเภอประโคนชัยเอาไว้ก็มีการแกะสลักต้นเทียนอย่างประณีตสวยงามและก็มีการจัดประกวดแข่งขันก่อนประกวดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จการประกวดการแห่แล้วเพิ่นก็เอาไปถวายวัดตามคุ้มวัดต่างๆคือกันครับ
ครับ ครับ ต้องไปชมให้ได้นะครับผมยิ่งใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศอันดับแรกอุบลราชธานีของเฮา
ครับ
อันดับ 2 โคราชอันดับ 3 ก็คืออำเภอประโคนชัยนี่แหละครับสวยสดงดงามระหว่างวันที่
ครับ
2 ถึง 3 สิงหาคมนี่ก็อย่าลืมอย่าพลาดกันแล้วกันนะครับ
สิ่งสำคัญนั่นคือเรื่องของความศรัทธาในพระพุทธศาสนาครับอย่าลืมว่าการถวายเทียนพรรษาเป็นพุทธบูชาอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ของชาวพุทธนั่นเองนะครับ